วันนี้ปอนำเป็นผักเป็นผักสดนะคะที่ปอปลูกเองทำฟาร์มเองชื่อฟาร์มผักว่าฟาร์มงูงิ้วนะคะก็จะเป็นพวกผักแบบไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษอะไรพวกเนี้ย
จริงๆทำธุรกิจนี้มานานขนาดไหน
เอ่อเพิ่งเริ่มได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะคือคือเนื่องจากโควิดด้วยอะไรด้วยแล้วเราก็เลยเราก็เลยหาทางที่เอ่อบางทีงานอื่นมันอาจจะ เริ่มเริ่มต้นยากอะพูดตรงๆสำหรับปอเพราะว่าเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุสิบหก มันก็เลยแบบเออเราจะเริ่มทำอะไรดีนะงั้นก็เริ่มจากอะไรที่เราชอบเพื่อเป็นการแบบว่าลดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มปลูกปลูกผักแล้วก็เลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออช่วงโควิดก็ก็แย่นิดนึง <laughs> คือทองปกติเป็นคนชอบซื้อทองเก็บไว้ตอนเรามีเงินอะไรเงี้ยตอนนี้ก็
เห็นว่าไปขายหมดเหรอ
โควิดก็คือขายหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าพอเราเริ่มแบบพออะไรอะไรมันเริ่มดีขึ้นก็เริ่มซื้อกลับมาเก็บ
จริงๆเขาบอกว่าแบบคือหนักสุดคือแบบขนสมบัติไปขายเลย
ได้บ้าง ใช่ <laughs> เรียกว่าขนสมบัติไปขายค่ะ
มันหนักจริงๆเหรอสำหรับตอนนั้น
หนักหนักค่ะก็หนักเหมือนกันแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราคือด้วยความที่เราต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยอะค่ะป๊าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย ทำยังไงอะหาวิธียังไงดีเพราะว่าเราร้องเพลงเราก็ไปไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเริ่มกลับมาแล้วค่ะสำหรับงานมีเจ้าภาพติดต่อมาบ้างแล้ว
สาม
ค่ะ
อืม
อือหือ
อย่างที่บอกว่าตอนนั้นต้องขายของขายสมบัติกินเลยตอนนั้นมันมันมันแย่ขนาดไหนบ้าง
ค่ะ เออจริงๆปอก็คือโชคดีที่ปอพอจะมีพื้นที่อยู่ที่บ้านคือปกติถ้าเราอยู่กรุงเทพมันก็จะค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรพอเราไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะมันก็ประหยัดขึ้นเออด้วยความที่มีพื้นที่แล้วก็อย่างที่บอกว่าปอเริ่มปลูกผักเริ่มเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยค่ะคือมันก็ได้ผลิตผลออกมาโดยที่เราไม่ต้องแบบควักเงินจ่ายไปซะทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ชีวิตฟื้นกลับมาหรือยังคะ
ดีขึ้นค่ะเริ่มเริ่มซื้อทองกลับมาได้บ้างแล้ว
อืม ๆ พี่ปอค่ะ ตอน ตอนที่ขายทองตอนนั้นพอบอกได้ไหมว่าขายไปแบบกี่บาทตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ย
โหก็ประมาณยี่สิบสามสิบบาทได้
ยี่สิบ อืม
แสดงว่าหนักจริงคือแบบ ที่บ้านคือเลี้ยงดูเยอะเหรอคะหรืออะไรที่ต้องค่าใช้จ่ายเยอะเหรอหรือยังไง
อะไรนะคะ คือมันก็ไม่ได้ว่าค่าค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันมันก็ยิบย่อยแล้วเรามีลูกมีครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเป็นคนที่เลี้ยงดูในครอบครัว
คือเรื่อง ใช่คือถึงแม้ว่าลูกจะเรียนออนไลน์อะไรแต่เราก็ต้องยังจ่ายค่าเทอมต้องมีค่าใช้จ่ายค่ากินอะไรอีกอะค่ะ
อืม แต่ตอนนี้ก็คือพร้อมกลับมาแบบงานในวงการก็คือแบบ
comeback งาน
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
คือเรียกได้ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมากลายเป็นว่าพอแบบเป็นคนปลอดหนี้ไปเลย เพราะว่าอะไรที่มันผ่อนอยู่ที่มันจะต้องแบบเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนเราก็ตัดออกตัดออกจนแบบตอนเนี้ยไม่มีหนี้เลย
อืม
ก็แฟนๆถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าปอไม่ได้ทำเพลงเลยก็หลายปีเหมือนกัน ก็เลยจะมาบอกข่าวดีว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังหาเพลงนะคะ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวจะให้แฟนๆได้ฟังกัน
จะเป็นเพลงแนวไหนยังไงบ้างคะพี่
ทำไป
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งเนี่ยแหละค่ะ
จะเป็นเพลงสนุกสนุกหรือยังไงไหมคะพี่
ค่ะ ส่วนใหญ่ปอจะเน้นเพลงสนุกอยู่แล้ว
ทำไปถึงไหนแล้วคะ
อ่า เริ่มทำดนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเข้าห้องอัด
จะได้ฟังกันตอน
ใช่ค่ะ <laughs> ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ปีนี้เลยไหมคะพี่
ปีนี้ค่ะ ภายในปีนี้